ดวงชะตาของชาวราศีธนูในเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุลักษ์ของชาวราศีธนูคือดาวพฤหัสบดีนะครับ การที่ดาวพฤหัสของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในภพเรือนของอริ เรียกได้ว่าภพเรือนตรงนี้จะทำให้ชาวราศีธนูเองอาจจะมีจุดของการอึดอัด หรือการติดขัด หรือเรื่องราวของชีวิตที่เป็นอุปสรรคภาระปัญหาเกิดขึ้นได้บ้าง แต่ในช่วงเวลานี้นะครับถือว่าภาพรวมของคุณยังอยู่ในเส้นทางที่ดีกันเลยทีเดียว เพราะเนื่องจากว่านะครับอิทธิพลทั้งดาวอังคารเองที่นะครับมาจากภพปุตตะก็ยังเพ่งเล็งตัวของคุณอยู่ เท่ากับว่าคุณก็ยังมีความสุขในการขับเคลื่อนชีวิตเป็นอย่างดี แถมอาทิตย์เองก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี อาทิตย์มาจากภพสุภาสุภาเกษตร ก็เท่ากับว่าคุณก็จะมีความก้าวหน้ากันเป็นอย่างดี เท่ากับว่าในช่วงเวลานี้คุณมีจุดของการที่เรียกว่าจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ดีกันเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคภาระเกิดขึ้นได้บ้างก็ตาม ซึ่งนะครับดาวพระเกตเองก็ยังมาเกาะกุมชะตาของชาวราศีธนูอีกด้วย ดาวเกตนะครับก็ถือว่าเป็นดาวของเก่าของแก่ของโบราณ เพราะฉะนั้นนะครับดาวเกตเวลาเกาะกลุ่มใครแล้วล่ะก็ก็มักจะทำให้ชาวราศีของคนคนนั้น มักจะมีความวุ่นวายใจหรือมีความอึดอัดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้อยู่ แต่สิ่งนอกเหนือจากความรู้สึกตรงนี้ก็ยังสื่อถึงในลักษณะที่เรียกว่าจะน้อมนำนำพาของคุณไปสู่ในเรื่องของเก่าๆของโบราณ เข้าไปสู่พิธีกรรมก็ได้ครับ หรือนะครับย้อนเข้าไปสู่ในเรื่องราวของการที่ทำให้คุณคิดถึงในเรื่องราวอดีตก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้อาจจะมีเรื่องราวในอดีตเข้ามานะครับรบกวนจิตใจของคุณ หรือนะครับให้คุณระลึกถึงเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน หรือก็อาจจะไปท่องเที่ยวเกี่ยวกับแหล่งโบราณสถานก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับช่วงเวลานี้ในเดือนกันยายนของชาวราศีธนูนั้น จึงเรียกได้ว่าค่อนข้างดีกันเลยทีเดียว ลงตัวแล้วก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับถึงแม้อุปสรรคอาจจะเกิดได้บ้าง แต่ก็เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของคุณคือดาวพุธนะครับการที่ดาวพุธของคุณนั้นนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเรือนสิงห์ซึ่งภพเรือนสิงห์ตรงนี้ ถือว่าเป็นภพเรือนของภพสุภะภพสุภะคือภพเรือนของความสำเร็จ และแถมนะครับยังอยู่เคียงข้างกับดาวพระอาทิตย์ ซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งของดาวสุภะสุภะก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอีกด้วยหนึ่งสี่เวลาอยู่ร่วมกันเขาเรียกว่าเป็นดาวคู่วิชาการ อยู่ร่วมกันแบบนี้ก็จะเป็นจุดของการให้คุณแก่ชะตา ในเรื่องลักษณะของการงานที่คุณจะเติบโตขึ้น ประสบความสำเร็จได้ หรือช่วงเวลานี้การงานของคุณจะราบรื่นเป็นอย่างดี ใครคาดหวังความก้าวหน้า ใครคาดหวังตำแหน่ง ใครคาดหวังความสำเร็จ ใครคาดหวังเกี่ยวกับในเรื่องราวของการสมัครงานใหม่ ช่วงเวลานี้จะได้รับโอกาสที่ดีตรงนั้นเกือบแทบทุกอย่างเลยทีเดียวก็ว่าได้ อังคารเล็งตัวปุตตะนะครับก็ถือว่าคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นใครนะครับที่สมัครงานใหม่ใครคาดหวังเกี่ยวกับการที่จะเปิดโปรเจกต์ใหม่ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้ใครคาดหวังเรื่องขั้นเลื่อนตำแหน่งก็จะสำเร็จเกิดขึ้นได้เพราะดานการที่เรียกว่าดาวพุธเองนะครับซึ่งถือว่าเป็นกรรมการงานโคจรอยู่ในภพสุภะสุภะคือความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับการงานของคุณจะเริ่มมีความสำเร็จเกิดขึ้นจะมีจุดของการได้ดีเกิดขึ้นยิ่งอาทิตย์มาเป็นเกษตราแบบนี้นะครับก็ยิ่งนะครับเป็นการขับเคลื่อนยืนยันการันตีได้ว่างานของคุณจะลงตัวได้ตามเป้าหมายที่คุณคาดหวังอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับถือว่าการงานของคุณในเดือนนี้นับว่าเป็นการงานที่ดีมากๆและก็ลงตัวกันเกิดขึ้นนั่นเองซึ่งถึงแม้นะครับหลังจากในวันที่สิบเก้ากันยายนในเวลา สิบเก้านาฬิกาดาวพุธจะทำการโยกย้ายโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของภพราศีกันแต่ภพเรือนของราศีกันตรงนี้กลับกลายมาเป็นภพเรือนของกัมมะที่เรียกว่าเป็นทั้งเกษตราธิบดีและแถมยังเป็นมหาอุดอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับดาวการงานของคุณจะอยู่ในจุดที่แข็งแรงมากๆประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆเกิดขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเหมือนที่บอกแล้วครับอยู่ในภพสุภาวะดีแล้วพอย้ายก็ไปอยู่ในภพเรือนของกัมมะหรือได้ตำแหน่งเป็นเกษตรอีกก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่อีกเพราะว่าติดตำแหน่งที่แข็งแรงทั้งเกษตราธิบดีความมั่นคงแล้วก็ยิ่งใหญ่นะครับก้าวหน้าอย่างมากก็คือในเรื่องราวของมหาอุดนั่นเอง แต่นะครับก็อาจจะมีอุปสรรคภาระบ้างนิดหน่อยจากการที่เรียกว่าเจออิทธิพลของดาวราหูเข้ามาเพ่งเล็งตัวของคุณอยู่ฉะนั้นนะครับราหูก็เปรียบเสมือนกับคู่อริศัตรูของดาวพุธอยู่แล้วดาวพุธคือกรรมะการงานเท่ากับว่าจะเจอเกี่ยวกับในเรื่องราวของการแข่งขันเกิดขึ้นได้หรือนะครับเรื่องราวของการที่จะทำให้คุณเองมีอุปสรรคภาระปัญหาติดติดขัดขัดเกี่ยวกับการงานเกิดขึ้นได้แต่ท้ายที่สุดแล้วมันไม่สามารถขวางกั้นคุณได้อย่างแน่นอนแหละครับเพราะว่าดาวการงานของคุณแข็งแรงซะขนาดนี้นั่นเองนอกจากนั้นนะครับงานของคุณก็ยังมีดาวศุกร์อยู่เคียงข้างกันแบบนี้อีกนะครับศุกร์กับสี่เขาเรียกว่าเป็นดาวคู่ธาตุเวลาอยู่ร่วมกันก็ถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุน้ำก็จะเป็นการเกื้อกูลส่งเสริมทำให้คุณเองสามารถนะครับมีความสำเร็จคูณทวีเข้าไปใหญ่อีกเช่นเดียวกันฉะนั้นต้องเรียกได้ว่านะครับสำหรับในเดือนนี้ของชาวราศีธนูนั้นนับว่าเป็นจุดที่ลงตัวมากๆเกี่ยวกับการงานนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับการงานว่าดีแล้วการเงินของคุณก็ถือว่าในเดือนนี้ใช้ได้กันเลยทีเดียวถึงแม้ว่ามันอาจจะมีจุดของการที่ต้องรอคอยในช่วงของหลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนการเงินจะเจอจุดที่เรียกว่าสำเร็จเกิดขึ้นตอนนั้นก็จริงแต่ในช่วงเวลาก่อนหน้านั้นก็ถือว่าค่อนข้างที่จะลงตัวมีความสำเร็จดีเกี่ยวกับการเงินในสิ่งที่คุณคาดหวังอยู่เช่นเดียวกันนะครับแต่นะครับพอหลังจากในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีดาวศุกร์นะครับที่นะครับเป็นตำแหน่งก่อนหน้านี้เป็นนิดนิดก็คือจุดอ่อนแออยู่ๆก็จะมีเกณฑ์การโยกย้ายเข้าไปเป็นเกษตราธิบดีเรียกได้ว่าลาภะเป็นเกษตรเท่ากับว่าคุณเองก็จะมีโอกาสที่จะได้โชคใหญ่เงินใหญ่เงินเยอะการช่วยเหลือนะครับเกื้อกูลเกิดขึ้น ถ้าเกิดใครติดติดขัดขัดเกี่ยวกับในเรื่องราวของนะครับการเงินแล้วแล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเพราะไม่ใช่เพียงแค่ว่าดาวศุกร์ณตำแหน่งตรงนี้เป็นเกษตรเท่านั้นหรือความมั่นคงเท่านั้นแต่เขาก็ยังติดตำแหน่งของอุดมเกณฑ์อีกด้วยเพราะฉะนั้นนะครับชาวราศีธนูศุกร์ณเรือนของราศีตุลนับได้ว่าเป็นจุดตำแหน่งของอุดมเกณฑ์ส่งเสริมในเรื่องราวของความสำเร็จความก้าวหน้าและก็การเงินให้ดีมากๆเกี่ยวกับชาวราศีธนูนั่นเองเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้นะครับถ้าเกิดชาวราศีธนูคนไหนคาดหวังเกี่ยวกับความช่วยเหลือเกี่ยวกับสถาบันการเงินแล้วแล้วก็คุณก็จะมีโอกาสได้รับการอนุมัติได้รับการอนุเคราะห์ได้รับการกู้ยืมเกิดขึ้นนั่นเองนอกจากนั้นใครคาดหวังเกี่ยวกับความฟลุกในเดือนนี้ก็ลุ้นได้กับเขาเช่นเดียวกันนะครับเพราะไม่เพียงแค่ว่าดาวปุตตะปุตตะก็คือความเสี่ยงเล็งตัวเท่านั้นแถมยังเป็นลักษณะที่เรียกว่าดาวศุกร์เป็นเกษตรในภพลาภะลาภะก็คือโชคลาภคุณก็จะมีโชคเดียวเกี่ยวกับเรื่องราวของการเสี่ยงเรื่องราวของความฟลุกฟลุกกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะยังติดตำแหน่งอุดมเกณฑ์อีกด้วยฉะนั้นก็ต้องบอกว่านะครับในเรื่องงานว่าดีแล้วเรื่องเงินก็ดีอีกเช่นเดียวกันต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวความรักของชาวราศีธนูกันบ้างต้องบอกว่าความรักของคุณก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะครับสำหรับในเดือนนี้พูดง่ายๆคือชาวราศีธนูเรียกได้ว่าในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะลงตัวกันในทุกๆเรื่องราวกันเลยทีเดียวเพราะเนื่องจากว่านะครับอิทธิพลของดาวความรักของคุณก็คือดาวพุธนะครับดาวพุธของคุณนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของสิงห์เรียกได้ว่าดาวความรักของคุณอยู่ในภพสุภะภพสุภะคือภพความสำเร็จคุณนะครับระหว่างคุณกับคู่รักก็จะมีรูปแบบของการคุยกันในเรื่องราวของอนาคตมีการต่อยอดมีการพัฒนาความสัมพันธ์มีการเติบโตมีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีมีการเกื้อกูลกันเป็นอย่างดีเพราะว่าสุภะก็ยังคงอยู่กับพระอาทิตย์ที่เรียกว่าตำแหน่งเป็นเกษตรอีกด้วยฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่าช่วงเวลานี้มีความสุขกันดีเลยทีเดียวครับเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นนั่นเองซึ่งนะครับหลังจากในวันที่ สิบเก้า กันยายนในเวลา สิบเก้านาฬิกาดาวพุธของคุณจะทำการโยกย้ายโคจรเข้าไปเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีและได้ตำแหน่งมหาอุดอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงเวลานั้นนะครับเมื่อดาวพุธของคุณไปอยู่ในจุดของความเป็นมหาอุดในเรื่องราวของความรักของคุณก็จะเริ่มมีจุดของการที่เรียกว่ามีความเข้มแข็งมีความมั่นคงแต่ในช่วงเวลานี้อาจจะดูเหินห่างนิดนึงแต่มันจะเป็นลักษณะของความเข้มแข็งในลักษณะของคู่รักที่ประสบความสำเร็จในตัวของเขาแต่ระดับในเรื่องราวของความสัมพันธ์ก็อาจจะดูจืดจางสักนิดนึงเพราะยังคงต้องเล็งกันกับดาวราหูซึ่งถือว่าเป็นคู่ศัตรูกันกับดาวพุธซึ่งถือว่าเป็นเรื่องราวของความรักนั่นเองเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการขัดแย้งกันได้บ้างหรือความไม่ค่อยเข้าอกเข้าใจกันสักเท่าไหร่ระหว่างคุณกับคู่รักได้อยู่นั่นเองครับช่วงเวลานี้คู่รักกับคุณนะครับเขาก็อาจจะมีลักษณะของการละหองละแหงกับคุณสักหน่อยนึงแต่สุดท้ายก็ไม่มีปัญหาอะไรครับเพราะว่าตำแหน่งเกษตรก็คือสุดท้ายก็กลับมามั่นคงจนได้นั่นเอง นะครับก็อาจจะไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่นะครับหลังจากวันที่สิบเก้ากันยาแต่ในช่วงก่อนหน้านั้นยังไงก็ดีมากๆและก็ถามว่าหลังจากสิบเก้ากันยาถึงความสุขจะไม่ค่อยมีแต่อย่างน้อยๆในเรื่องราวของความสำเร็จเฉพาะตัวของคู่ครองคุณเขาก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตของเขาเกิดขึ้นได้นะครับในช่วงเวลานั้นก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีสำหรับชีวิตเขานั่นเองส่วนคนที่โสดอยู่นะครับก็ต้องบอกว่าสำหรับในเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนนับว่าเป็นจุดจังหวะที่ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นในช่วงของตั้งแต่วันที่หนึ่งกันเลยทีเดียวล่ะครับที่มันจะเป็นลักษณะของโอกาสที่เปิดเข้ามาให้คนโสดได้มีโอกาสที่จะได้พบเจอกับใครบางคนเข้ามาในชีวิตเป็นลักษณะของชีวิตที่จะสามารถสำเร็จแล้วก็ต่อยอดความมั่นคงให้เกิดได้ในอนาคตนั่นเองถึงแม้ว่าความรักอาจจะไม่ได้ลงตัวเกินร้อยสักเท่าไหร่แต่มันก็จะเป็นความรักที่รู้สึกดีนะครับเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคนโสดเองนะครับสำหรับในเดือนนี้ก็ลุ้นได้เลยทีเดียวครับว่าคุณจะได้พบเจอกับใครบางคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขเกิดขึ้นนะครับในชีวิตของคุณมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธนูนะครับสำหรับในเดือนกันยายนนี้ก็ต้องบอกว่าชาวราศีธนูเป็นเดือนที่ดีมากๆในเดือนกันยาอย่างยิ่งกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับความรักไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการเงินและก็รวมถึงในเรื่องของกับการงานนะครับถือว่าชาวราศีธนูโดดเด่นซะทุกๆเรื่องราวกันเลยทีเดียวครับลงตัวกันซะทุกๆเรื่องราวกันด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับนับได้ว่าเดือนนี้ของคุณนั้นเป็นเดือนที่จะทำให้คุณเองมีความสุขอย่างแน่นอน แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่า คุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ
อืม